สวัสดีครับ พวกเรา Huge Corporation นะครับ วันนี้รถมารับน้ำยา 6,000 ลิตรนะครับ ไปส่งที่จังหวัดนครปฐม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาด้าน ล่างได้เลยนะครับ ตรงลิงก์ใต้คลิปนะครับ
ไอ้นั่นน่ะ
ตอนนี้ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันน่ะ มันอยู่ไหน
6,000ลิตร
มันหรือเปล่า
ขึ้นของเรียบร้อยนะครับ 6,000 ลิตร ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้วางใจใช้น้ำยาของเรานะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ กด Subscribe ช่องเราด้วย เดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ วันนี้เราสวัสดีครับ